บ่กินว่ะ
เสร็จเรียบร้อยจ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน เสร็จใหม่ๆ เลยค่ะ แล้วค่ะ มากินไหมคะ มาเด้อจ้า กินนำกัน แซ่บๆ จ้า แซ่บคัก หมี่ขาวเนื้อเปื่อย แซ่บมาก อยากบอก มาเด้อจ้า กินนำกัน มาเด้อ กินนำกัน แซ่บคัก มาเด้อ กินนำกันจ้า คำข้าวแม่ เบิ่งคำข้าวลูกสาวหล่าข้อยพี่น้อง สะใจขนาดเลย มาเด้อจ้า มาเด้อ กินนำกัน
Wow.